ผู้ว่าสมุทรปราการ เป็นประธานการแถลงข่าวสถานการณ์และการดำเนินการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ สิบเอ็ด นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการแถลงข่าวเรื่องสถานการณ์และการดำเนินการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ สิบเอ็ด ณ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สมุทรปราการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายเจนเจตเจนนาวิน ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นายแพทย์พรณรงค์ศรีม่วง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ และนายแพทย์นนท์จินดาเวช รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการร่วมแถลงข่าวจังหวัดสมุทรปราการวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่และลอกใหม่ศูนย์ราย ผู้ติดเชื้อระลอกใหม่สะสมจำนวน สามร้อยหกสิบ ราย ติดเชื้อในจังหวัด สองร้อยสามสิบสอง ราย และรับส่งต่อเพื่อรับรักษา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย รักษาหายแล้ว สองร้อยหนึ่ง ราย กำลังรักษาอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคและผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยยืนยันส่งตรวจ เก้าพันห้าร้อยสี่ ราย ตรวจพบเชื้อ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย การค้นหาในชุมชนและกลุ่มเฝ้าระวังเชิงรุกส่งตรวจ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ราย ตรวจพบเชื้อ สี่สิบสาม ราย สำหรับผู้ป่วยที่ตรวจพบเชื้อระหว่างกักกันในสถานที่ของรัฐ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย และผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคที่สนามบินสุวรรณภูมิ แปดสิบสอง ราย จังหวัดสมุทรปราการได้มีมาตรการผ่อนคลายข้อกำหนดสำหรับสถานที่สถานประกอบการหรือกิจกรรมตามประกาศจังหวัดสมุทรปราการ เรื่องมาตรการการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการ ฉบับที่ สาม ประกาศณวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ เพื่อให้ประชาชนสามารถดำเนินกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการดำเนินชีวิตบางอย่างได้ อย่างไรก็ตาม ต้องขอความร่วมมือประชาชนงดกิจกรรมปาร์ตี้สังสรรค์การ์ดอย่าตกใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้นระยะห่างล้างมือเช็คอินไทยชนะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า
ยาวก็คือเลยเพราะว่า เราเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดอยู่นะครับ ซึ่งหลัก
การครับท่านนายแพทย์
ตัวประกาศคำสั่งแล้วก็ตัวกำหนดท้ายว่าถ้าต้องจัดเนี่ยมาตรการจะมีอย่างไรบ้างนะคะก็จะมีภาพมีผู้สอบแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการค่ะว่าจากการที่สมุทรปราการรถขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ เชื้อเนี่ยสามารถเผยแพร่
น้ำมูกน้ำลาย
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.